หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ได้ให้คำมั่นว่าจะปกป้องประเทศจากการรุกรานของผู้อพยพผิดกฎหมาย นโยบายคุมเข้มการเข้าเมืองของทรัมป์เริ่มเห็นผลทันทีตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆหลังเสร็จสิ้นพิธีสาบานตนรับตำแหน่งทรัมป์ประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติบริเวณชายแดนทางใต้ของสหรัฐที่ติดกับเม็กซิโกและเดินหน้าเนรเทศผู้อพยพกลับสู่ประเทศต้นทางโดยให้กองทัพสหรัฐทำงานร่วมกับหน่วยป้องกันชายแดนขณะเดียวกันก็ได้สั่งแบนผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่และเริ่มต้นจำกัดการให้สัญชาติแก่เด็กที่เกิดในสหรัฐที่พ่อแม่ไม่ใช่ชาวอเมริกันทรัมป์ยังได้สั่งให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐสนับสนุนการสร้างกำแพงกั้นชายแดนศูนย์กักกันและระบบขนส่งผู้อพยพนอกจากนี้ยังให้อำนาจแก่รัฐมนตรีกลาโหมส่งทหารไปตรึงชายแดนหากมีความจำเป็นส่งผลให้บรรยากาศที่เมืองซิวดัดคัวเรสและติควานาเมืองชายแดนเม็กซิโกที่ติดกับสหรัฐเต็มไปด้วยความสับสนเศร้าและผิดหวังล่าสุดกระทรวงกลาโหมสหรัฐเตรียมส่งกำลังทหารเข้าไปยังชายแดนเม็กซิโกเพื่อรับมือกับการลักลอบข้ามพรมแดนที่เพิ่มมากขึ้น แคโรไลน์ เลวิตโฆษกทำเนียบขาวสหรัฐกล่าวว่าการส่งทหารเข้าไปเพิ่มที่พรมแดนเม็กซิโกนั้นเป็นผลมาจากคำสั่งในวันแรกที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่งที่สั่งการให้กระทรวงกลาโหมทำให้ความมั่นคงของมาตุภูมิเป็นเป้าหมายหลักของทางกระทรวง โฆษกทำเนียบขาวกล่าวเมื่อวันพุธว่าประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารส่งทหารเพิ่ม 1,500 นายไปยังชายแดนทางใต้ของสหรัฐคำสั่งนี้เป็นผลมาจากคำสั่งในวันแรกที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งสั่งให้กระทรวงกลาโหมทำให้ความมั่นคงของมาตุภูมิเป็นเป้าหมายหลักของทางกระทรวงเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงเปิดเผยว่ากำลังพลพันนายและนาวิกโยธิน 500 นายจะเคลื่อนย้ายไปที่ซานดิเอโกในรัฐแคลิฟอร์เนียและเอลพาโซในรัฐเท็กซัสโดยจะทำงานเกี่ยวกับการตั้งเครื่องกีดขวางและภารกิจชายแดนอื่นๆอีกทั้งยังจะส่งเครื่องบิน C-17 จำนวน 2 ลำ C-130 อีก 2 ลำรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ไปยังชายแดนสหรัฐเม็กซิโกด้วย ขณะนี้ชายแดนมีทหารประจำการอยู่ราว 2,200 นายทหารเหล่านี้ปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิและเจ้าหน้าที่ศุลกากรและป้องกันชายแดนหรือ CBP ตามรายงานของ CNN ขณะนี้กองกำลังให้ความช่วยเหลือในงานด้านโลจิสติกและงานธุรการเป็นหลัก เช่น การป้อนข้อมูลและการติดตาม นอกจากนี้กองกำลังป้องกันประเทศแห่งเท็กซัสยังควบคุมดูแลปฏิบัติการโลนสตาร์ซึ่งปัจจุบันมีกำลังพลจากกองกำลังป้องกันประเทศอยู่ประมาณ 4,500 นาย คาดว่ากองกำลังประจำการชุดใหม่1,000 นาย ที่จะถูกส่งไปในสัปดาห์นี้จะบูรณาการเข้ากับกองกำลังเหล่านี้ และเชื่อว่าหน้าที่ของพวกเขาจะเน้นไปที่การรักษาความพร้อมปฏิบัติการสำหรับ CBP ช่วยเหลือศูนย์ควบคุมและสั่งการ และให้การสนับสนุนด้านข่าวกรองเพื่อวิเคราะห์ภัยคุกคาม และติดตามการเคลื่อนตัวของผู้อพยพ รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมโรเบิร์ต ซาเซส กล่าวว่ากระทรวงกลาโหมจะส่งเฮลิคอปเตอร์พร้อมลูกเรือที่เกี่ยวข้องและนักวิเคราะห์ข่าวกรองเพื่อสนับสนุนความพยายามตรวจจับและติดตามที่เพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐจะจัดส่งเครื่องบินทหารเพื่อสนับสนุนเที่ยวบินในประเทศผู้อพยพที่ผิดกฎหมายกว่า 5,000 คนจากเมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียและเอลพาโซรัฐเท็กซัสซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกกรมศุลกากรและป้องกันชายแดนควบคุมตัว ซาเซสกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น มีรายงานว่าทรัมป์เตรียมส่งทหารประมาณ10,000 นายไปที่ชายแดนด้วย The Washington Post รายงานเมื่อวันพุธโดยอ้างเอกสารภายในของ CBP แต่เจ้าหน้าที่รายหนึ่งระบุว่ายังไม่มีการกำหนดตัวเลขสุดท้ายของจำนวนทหารที่ถูกส่งไปยังพรมแดนเพราะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอาทิผลกระทบต่อความพร้อมทางทหารและคำขอของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งระบุว่าทหาร 1,500 นายจะถูกส่งไปยังพรมแดนติดกับเม็กซิโกนั้นไม่มีหน้าที่รับผิดชอบในการบังคับใช้กฎหมายแต่อย่างใด สหรัฐพบว่ามีผู้อพยพหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากในช่วงที่โจไบเดนดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองบันทึกการเผชิญหน้ากับผู้อพยพมากถึง 2,800,000 คนในปี 2023 โดยผู้อพยพมากกว่า 1,500,000 คนถูกบันทึกว่าเป็นผู้หลบหนีหรือบุคคลที่หลบหนีการตรวจจับของ CBP ในปีงบประมาณ 2021 ถึง 2023 ตามข้อมูลของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ขณะเดียวกันประธานาธิบดีคลอเดีย เชนบามผู้นำเม็กซิโกเปิดเผยว่าเม็กซิโกและสหรัฐได้เริ่มเจรจาอย่างเป็นทางการในประเด็นสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นผู้อพยพและความมั่นคง เชนบามเผยว่าการหารือทางโทรศัพท์ระหว่างมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ของสหรัฐและฮวน รามอน เดลาฟูเอนเตรัฐมนตรีต่างประเทศของเม็กซิโกได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันอังคารโดยการสนทนาเป็นไปได้ด้วยดีทั้งสองฝ่ายได้แสดงความจริงใจต่อกันพวกเขาได้หารือกันในประเด็นผู้อพยพและความมั่นคงและว่าการเจรจาอย่างเป็นทางการได้เริ่มขึ้นแล้วส่วนข่าวลือที่ว่ารัฐบาลเม็กซิโกและสหรัฐไม่มีการสื่อสารกันนั้นไม่เป็นความจริง สำนักข่าวซินหัวรายงานว่านับตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ เขาได้เตือนว่าจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้อพยพผิดกฎหมายและการค้ายาเสพติด โดยในวันแรกที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งบริหารที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับเม็กซิโก ซึ่งรวมถึงคำสั่งยุติการใช้แอปพลิเคชัน CBP One ซึ่งเป็นแอปที่อนุญาตให้ผู้อพยพสามารถนัดหมายการขอสถานะผู้อพยพกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่ชายแดน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ